ให้กำลังใจเขาหน่อยนะ ถ้าชอบคลิปเขาจริงอย่ากดข้ามโฆษณา สามสิบ วิเขานะ จุ๊บจุ๊บ
ตำนานรักวังหลังตอนที่เก้า <laughs> มาจากครอบครัวที่ดีงั้นหรือ ผลักความผิดให้พ้นตัวละสิ ในเมื่อเจ้าพูดเช่นนี้ เจ้าก็ต้องรู้สิ ว่าใครเป็นคนวางยาเจ้า ข้าไม่รู้ <laughs> ดูท่าทางแล้วเจ้าคงไม่รู้สินะว่าข้าเป็นใคร เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะจับไปทรมานเพราะเพื่อบอกความจริงงั้นหรือ แย่แล้วค่ะคุณชาย ข้าเห็นพวกขุนนางในวังกำลังพากันมาที่นี่ <laughs> เป็นกลอุบายจริงด้วย ไป รีบไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ <laughs> หรือว่าข้าควรพานางกลับไปไต่สวนด้วยดี <laughs> ช่างเถิด พานางไปก็จะล่าช้าเปล่าๆหากพวกขุนนางมาเห็นข้าอยู่ในนี้ ก็คงตกหลุมพรางกันพอดี ตอนนี้ต้องรีบหนีให้เร็วที่สุด ไม่ช้าเราจะต้องมาสืบเรื่องนี้ให้ชัดเจนที่ได้ ไป <laughs> พวกเราเดินอ้อมภูเขานั้นกันเถอะ ไปทางภูเขาด้านหลังพะยะค่ะ เฮ้ ที่นี่มีถ้ำอยู่จริงๆด้วย นั่นน่ะสิ เหมือนที่ข่าวลือ ว่าจะเป็นจริงด้วยเนี่ย เป็นถ้ำที่ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยนี่นะ แปลก หรือว่าเขาจะรู้ทัน ฮึ แม้แต่ผู้หญิงนั่นก็หนีไปอย่างไร้ร่องรอยนั่นหรือ บ้าจริงแผนพังซะแล้ว
ถ้าลงจากตรงนี้คงไม่มีใครเห็นกระมัง